น้องๆ คะมีอีกเรื่องที่พี่ปูอยากจะฝากไว้หรือป้าปูอยากจะฝากไว้นะคะ ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูนะคะ สักประมาณ 2 ปีมานี้เนี่ยเรามีการรณรงค์ก่อนหน้านี้มาสักพักหนึ่งนะคะ เรื่องของการรีไซเคิลลดการใช้ถุงไปห้างสรรพสินค้าไปเซเว่นไม่ให้ใส่ถุงพลาสติกนะคะ ไปห้างสรรพสินค้าให้นำถุงผ้าไปเอง แล้วเราก็จะได้แต้มเพิ่มนะคะ มีหลายที่เลยทำแบบนี้ แต่ปรากฏพอเกิดเหตุการณ์โควิด ช่วงสถานการณ์โควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ ทุกคนกังวล ทุกคนรับประทานอาหาร ทุกคนใช้ของที่สั่งมาแล้วก็ทิ้งนะคะ เช่น ใส่ถุงพลาสติก กลับมาทานอาหารที่บ้าน เพราะว่าเราไม่มีร้านอาหารที่จะเปิดให้เราไปนั่งทาน ซื้อกลับหรือมีแกร็บไปส่งก็ใส่ถุงพลาสติกใส่กล่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องโฟมหรือกล่องชานอ้อยก็ตาม สิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะช้อนส้อมเป็นพลาสติกทุกอย่างพลาสติกหมดเลยกลายเป็นว่าขยะพลาสติกเพิ่มขึ้นเพิ่มมากขึ้น กับสิ่งที่เรากำลังเริ่มไปได้ดีแล้วนะคะ การลดการใช้พลาสติกสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าณวันนี้เนี่ยสิ่งที่พี่ปูอยากเห็นป้าปูอยากเห็นน้องๆเนี่ยคุณแม่ครอบครัวที่บ้าน อยากให้เราทำอาหารกันเอง เพราะมีความรู้สึกว่าช่วงที่เราหยุดโควิดไปเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราเห็นเยอะมากเลยอยู่บน Facebook สิ่งที่เกิดพฤติกรรมใหม่ๆ hobby ใหม่ๆเนี่ยคือการทำขนมการทำกับข้าวเองที่บ้านนะคะ นอกจากนั้นที่เห็นเนี่ยก็คือมีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วย เพราะว่าเราเหงาอยู่ที่บ้านไม่มีอะไรทำเราอยู่บ้านเป็นหลักนะคะ ก็เรียนผ่านออนไลน์ เราก็เริ่มรู้สึกอยากมี hobby ในครอบครัวเป็น Family Activities มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเราลดนะคะขยะพลาสติกลงด้วยเพื่อช่วย BCG โลกเรานี้เนี่ยให้ไม่มีถังขยะที่เกิดจากสิ่งที่กว่าจะรีไซเคิลได้ใช้เวลานานมากเลยในการย่อยสลาย หรืออาจจะอันตรายต่อสัตว์ที่อยู่ในทะเลด้วยหรืออย่างอื่นด้วยเนี่ยนะคะ เรามาช่วยกันทำอาหารที่บ้านนะคะ เรียนรู้การทำอาหารง่ายๆ แล้วเราทำกันอร่อยด้วยไม่ใช่ไม่อร่อยนะคะทำที่บ้านเนี่ยเราเปิด YouTube เข้าไปดูที่ไหนอยากทำอะไรเปิดเลยค่ะเดี๋ยวนี้หาง่ายมากตำรับนะคะมี เขาเรียกอะไรนะมีเครื่องปรุงใส่อะไรอย่างไรเท่าไหร่แล้วเราก็ชิมเอาตามรสที่เราชอบใจ แล้วก็ทานกันในบ้านแต่เพียงพอดี แล้วก็ถ้าเหลือเราก็ไม่เราแบ่งไว้ที่เพียงพอดี เราสามารถเก็บในตู้เย็นไว้รับประทานต่อใหม่ในมื้อหน้าได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยอันนี้สิ่งที่พี่ปูมองนะคะ จะบอกว่าพวกเราเนี่ยน้องๆไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะคะ ถ้าเราทำอาหารเป็นเนี่ยค่ะ เราจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในอนาคต เพราะว่ามันเหมือนคนเล่นดนตรีอะค่ะ จะมีเสน่ห์บางอย่าง อยู่เฉยๆไม่หล่อแต่เล่นดนตรีแล้วหล่อ อยู่เฉยๆไม่สวยแต่ทำกับข้าวแล้วอู้คนนี้มือดีจังเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นกิจกรรมพิเศษอยากให้น้องๆลองคิดดูค่ะว่าเราลองทำกันในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่สอนค่ะ